จอดเป็นแถว ขับรถผ่านมาพอดีครับเจอ นี่คันนี้ โอ้ สวัสดีครับช่าง ทำอะไรครับนี่
ทำเบรกครับ
ทำเบรกเหรอ เอ๊ะมันเสียได้ยังไงเนาะฮะ นายเกาะ ไอ้คันนี้รุ่นไหนวะนี่ร็อกเหรอ ร็อกกี้ โอ้ สีสวยดี เอ๊ะทำไมมันเสียได้วะรถนะ ไม่เข้าใจ คันนี้เรามาดูอาการคันนี้นะ โอ้โห นี่มันอะไรวะรางมันฉีกหรือเปล่า อู้กระจุยกระจาย อู้ รถแรงจอดอู่ นี่ ก็ เฮ้ย <laughs> อันนี้รถอะไรวะฮะ ฮะ ฮะ เขาให้ทำอะไรนี่
ต้องรีบคิด
ฮะ
ไปครับ
นี่ครับ รถเป็นไร ฮะ
ยังไม่รู้นะมันสะดุด
สะดุด สะดุดยังไง
สะดุดพับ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 
สตาร์ทดูสิ
ตามไม่ได้ ออกไปแล้ว
<laughs> อ๋อถอดอะไร
เอาหัวฉีดไปเช็ค
เอาหัวฉีดไปเช็ค
ครับ
เช็คอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
อ้าว ประโคนชัยมีที่เช็คด้วยเหรอ
ไม่รู้แต่ว่าช่างที่ว่าของ ทีมงานเขารู้จักครับ
เอ้าบ้านกรวดก็มีที่เช็คเลยเหรอ ฮะ
ไหน
บ้านกรวดอ่ะ
ตรงไหน
นิคมอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ
ทีมงานว่าให้มานี่ก็เลยมา
บอก
ครับ
มันสะดุดอะไรแบบไหนแบบสตาร์ทติดง่ายไหม
ถ้าติดง่ายมันไม่ได้ลากยาวนะ ถ้าลากยาวของทีมงานกระสุนมันเปลี่ยน
อันนี้มัน 5D ใช่ไหม
ครับ
5D อาการแบบสะดุด เปลี่ยนอะไรมั่ง
มันวิ่งได้ดิพี่มันวิ่งได้แต่มันสะดุดปั๊บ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 
วิ่งได้อยู่นะ แต่สะดุดปั๊บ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 
ครับ
ช่างก็เลย
มาถึงให้ช่างสตาร์ทดูช่างเร่งดูช่างก็มาเป็นกับหัวฉีด
เป็นหัวฉีดเลย
ถอด
หมอ
เช็คเลย
บอกว่าเป็นกับหัวฉีด
ครับ ก็ อาการเบื้องต้นเราสันนิษฐานว่านะคิดว่า ก็เปลี่ยนกรอง
เปลี่ยนกรอง
โซล่าเปลี่ยนกรองดักน้ำดูแล้ว
ไม่หาย
ไม่หายครับ ก็เลยต้อง มาหาโรงแพทย์
เข้าโรงพยาบาลเฉยเลย แล้วช่างเขาถอด ไปแล้วใช่ไหมตอนนี้
ไปแล้ว อันนี้มาครอบไว้มันฝนรินเมื่อกี้
เดี๋ยว ต้องรอช่างนะ ช่างเขาว่าเสร็จวันนี้ไหม
ช่างเขาว่าบ่าย 2บ่าย 3
บ่ ต้องรอดูนะครับว่ามันจะเป็นกับหัวฉีดจริงไหม JO5D
เป็นจริงไหม
อ้าวแล้วถ้าเกิดว่า ใส่หัวฉีดไปสะดุดอีก
มันก็ต้อง เลยหาไปอีกอาการอีก
ไล่ไปอีก เอา นี่มีรถอะไรอย่างนี้แหละ
แล้วก็ดูไป พอดูอาการก็ฟังเสียงฟังอาการไป เขาก็รู้นะเขาแม่นนะ เขาก็ว่าเป็นกับหัวฉีดเลยเขาการันตีเลย
หัวฉีดการันตีเลย ช่างการันตีว่าหัวฉีดเลยใช่ไหม
ใช่
เอา รอชมรอติดตามนะ
แต่ว่า ถ้าอาการนี้
JO5D
มีแต่หัวฉีด ก็
ถ้าอาการนี้มีแต่หัวฉีด
ว่าพวกของแก้วนภาก็
สตาร์ทติดง่าย
ติดง่ายครับตึมเดียวติด
เอ๊ะทำไมพวกคอมเร็วเนี่ยชอบมีอาการของหัวฉีดเนาะ
แต่ว่า 4HK ของแก้วนภามาก็อย่างนี้แหละแต่อาการมันหนักกว่านี้
ทำไมพวกปั๊มสายไม่ค่อยมี ปัญหาเรื่องหัวฉีดเลยเนาะ
คิดเหมือนกันไหม
เนาะ พวกนี้มันเป็นระบบไฟเนาะ มันจ่ายแบบ
เข้าใจยากเลยพี่เนาะ
ฮะเอาใจยากเนาะพวกนี้
เข้าใจเขายาก
เดี๋ยวว่าไปดูไอ้คันนี้ก่อนดีกว่านะนี่ รถอะไรวะเนี่ย ฮะเขาไว้ทำอะไรนี่ นี่ปึ๊บปึ๊บ
พวกลิฟเขามั่งนี่
ฮะ มันเป็นโฟล์คลิฟต์แต่งเหรอ
พวกลิฟเปลี่ยนเครื่องเอาหรือเปล่า
นี่ มีการแต่งปงใส่ปั๊มตรงนี้
ลิฟแตงพวกลิฟแตง
เหรอ โอ
ไม่ใช่เครื่อ้งเดิมเลย
เครื่องอะไรวะนี่ฮะ ฮะ
มันคือสรีเจ
เครื่องอะไรวะ นี่ ดูดิ ฮะ เฮ้ยมันเครื่องโบราณมากเลยเนี่ย ดูดิ
ของพี่วิ่งอยู่ไหน
ฮะ จอด
ไหนว่าวิ่งไหน
ก็รอหัวฉีดนะ
อ๋อ
รออย่างเดียวใช่ไหม
บ่าย 2บ่าย 3
<laughs> แทนที่จะมี แทนที่รถไม่เสียได้ไปวิ่งงานหาเงินใช่ไหม มาจอดซ่อม
จอด ก่อน
มีลูกมีหลานอยากให้ออกรถดำไหม
จะไปหาออกเลย
จริงเหรอ
รับจ้างเขาขับดีแล้ว จริง
จริงเหรอ
เหลือเยอะกว่าด้วย
ไม่ต้องไปปวดหัวซ่อมด้วยใช่ไหม
ครับ
อันนี้มีรถเองใช่ไหมซื้อรถเองมาขับเอง
นั่นแหละมาขับเองนั่น
ก็ยังปวดหัวเหมือนเดิม
มาขับเองนั่น
มันเป็นที่รถหรือเป็นที่คนนี่ <laughs> มันเป็นที่รถหรือเป็นที่คนขับ
ทุกน่าเจ๊
ฮะทุกวะ เออ เอาเงินเขาเรียกอะไรเอาเงิน
เอาเงินแสนแลกเงินร้อย
เงินแสนมาแลกเงินร้อยเหรอ
ครับ
อย่างที่นั่นพูดนะ เอาเงิน1.8 ล้าน มาแลกเงินร้อย ไอ้รถห้างนะ
ครับ
รถห้าง1.8 ล้านเนาะ แต่รถเราเท่าไหร่นะ700,000
700,000กว่าของผมอะ
กว่าจะคืนทุนใช่ไหม
ครับ
คิดดูว่าวิ่งวันหนึ่ง โอ้ย ไม่อยากจะพูดเลยรายได้เนาะ พูดไปก็เดี๋ยว เขาว่าไม่จริงอีก รอหัวฉีดก่อนนะ
โตไปก่อนใจเย็น
นี่ พามาดูยางมือสองเฉยเลยโอ้ ขับรถมันต้องใช้ยางมือหนึ่งไม่ใช้ยางอะไรยางเปอร์เซ็นต์เนี่ยฮะ
โอ้มันต้องอย่างนี้แหละพี่
โอ้ยขับรถราคาเป็นแสนใช้ยางเปอร์เซ็นต์
วัยรุ่นยางเปอร์เซ็นต์
ทีไรแต่งนี่ใช้มือหนึ่ง ฮะ ของแต่งนี่มือหนึ่ง ส่วนยางนี่มือสอง
ประมาณนั้นเลยครับ
โอ้เฮ้ยมันได้เลยนะ เขาขายเท่าไหร่มาเนี่ย
เดี๋ยวมันโลกไหม
อุ้ยไปลวกกินแล้ว
เส้นละ1,500
เฮ้ยนี่มันอัดมาเลย
ใช่ผมว่ายางอัดโด
มันจะทนบ่
ผมกลัวมันไม่ทนกลัววิ่งไปโลกโลกอก
พี่ผ่านมาแล้วเนี่ย
ใช่ไหม ผ่านได้ไหม
แต่ก็ยังใช้อยู่
คิดว่าได้ไหม
<laughs> ถ้าวิ่งก็ไม่ไกลได้
วิ่งดินเหมือนเราเนี่ยได้อยู่
ได้
ถ้าวิ่งมันเหมือนพี่อะ
ใช่ ถ้าวิ่ง
ได้
งานชาวบ้านอ่ะพอได้เนี่ย
เพราะว่ามันไม่ได้ไปไหนไกลเนาะ
เออใช่เนี่ยพอได้
มันพอได้ เนี่ยดอกสวย
แต่ถ้าไปวิ่งไกลๆงานล่องงานแบกนี่ไม่ไหวหรอก
เนี่ยนี่ดอกสวย
ยังไงก็เกม
เนี่ยนี่ดอกสวย ดอกใหญ่ดอกลึกอยู่ตัวนี้
ป๊อดทำไมดอกมันลึกแท้อ๋อ
เขาก็ว่าเขาเพิ่ง
เขาขายเหรอ
ใช่เขาว่าเขา
1,500
ว่าเขา
นะ
ก็เพิ่งใส่นะแต่เขาไม่มั่นใจเขาเลยไปเปลี่ยนใหม่
อ๋อ
แล้วตัวนี้เขาก็ถอดออก เมื่อก่อนลายบางนั้นผมก็มาเอาอยู่นี่แหละ2 เส้น เส้นละ1,200
นะ
ตอนใส่
แต่งก็มือหนึ่งครับส่วนยางมือสองนะ
อย่าไปพูดไอ
ฮะ เฮ้ยรถพี่เป็นงั้นแหละ อะไรแต่งนี้ต้องแบบ ของแท้นะ
สภาพเพศ ยางเหรอ
ใช่ยางก็ของเทียม
ยางสภาพผสม
<laughs> อะไรแต่งของแท้ ยางของเทียม เดี๋ยวเราหัวฉีดก่อนนะพี่น้อง นะครับ
ที่บ่าย 2 บ่าย 3แล้ววะ
น่าจะรอหน่อยนะครับไปหู อันนี้มันเครื่องอะไร อีสุบ่นี่ เครื่องอะไรช่างนี่
อีซูครับ
อีซู
วางเครื่องไว้2
ฮะ
ปีแล้ว
นี่นะ
นี่
อู้6 ล้อด้วยวะนี่
<laughs> ดัมครับ
เป็นดำด้วย
ครับ
เขาวิ่งอะไรแบบนี้นี่
รอยเขาสร้างมาแล้วไม่ได้ใช้ครับ พอเขาวางอีกเครื่องคูโบต้า15แรงเกียร์ 12 เกียร์สโลว์
อ๋อ โอ้
ทีนี้มันวิ่งไม่ออกก็เลยเอามาโมใหม่
โมใหม่
เอาสโลว์ออกวางเกียร์ใหม่
วางเกียร์ใหม่เกียร์อะไรแบบไหน
วางเกียร์วางเครื่องเกียร์ร้อยเราอยู่ไหน
อ๋อ
ตั้งใหม่
อู่นี้ผมก็เคยมาทำนะ
1 2 3 4 5
ยังไง
ท่อพี่ขายเท่าไหร่
ท่อ ขายไปแล้ว1,500
หนู ไล่ปากออกนี่แหละ พี่เอาไว้
ไหน
ปากออกเนี่ย พี่เอาไว้บ่ หนู
ก็บู๊ไปซื้อลาซาด้า800เอง
ทำเอา อะไรแต่หรอไม่ผมจะเอาท่อ
ท่อกรวยน่ะ
จะเอาท่อนี้
ว่านี่จอดแบบทิ้งเลยนะนี่คันนี้
ทิ้งโหนมีอะไรยืมอยู่ในพี่ยืมแล้ว
ไม่มีอะไรอยากได้เลย นี่ เดี๋ยวรอหัวฉีดก่อนนะ อันนี้เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ป่ะช่าง
ไม่ไม่เปลี่ยนเฉพาะลูกยาง
ใส่สปริงบ่ เปลี่ยนซ้ายขวาเลยวะนี่
ข้างเดียว
เอ้าทำไมเขาเปลี่ยนข้างเดียววะ
มันรั่วแค่ข้างเดียว
เอ้าเปลี่ยนไม่ใช่ต้องเปลี่ยนเป็นคู่นี่
ไม่ครับอันนี้เปลี่ยนเฉพาะลูกยางเฉยๆครับ
อ๋อเปลี่ยนลูกยาง
ใช่ใช่ครับ
ลูกยางเบรก
ใช่ครับ
ประมาณนี้ครับรถ